สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหลวงพี่ลึกลับมาตามตัวเลขแนวทาง งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะนะครับผมกราบนมัสการหลวงพี่ลึกลับนะครับ ขอบคุณทางช่องบ่าวเท่าชาแนลช่องแม่หมูพาโชคนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมว่าเป็นการเสียเวลามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
กราบนมัสการครับหลวงพี่
อ่ะเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โอ้ท่านผู้ชม <coughs> นะครับ เก้ากับศูนย์นะหลวงพี่เนาะ ล่างเด่นเก้ากับศูนย์อันนี้หลวงพี่ให้ตั้งแต่ตองวด นะครับตอนหลวงพี่ก็มีว่าให้กัน บนกันล่างล่างกันบนชุดที่เน้นให้ นี่ครับ อืม นะครับบริจับ เก้าศูนย์นะหลวงพี่เนาะ
เก้าศูนย์
ถ้าวิ่งให้วิ่งอยู่ครับหลวงพี่ว่าล่างวิ่งศูนย์เลยนะครับเด่นศูนย์นี่ครับหลวงพี่เขียนให้ เด่นศูนย์อ่าถ้าตัวเด่นคือเก้ากับศูนย์ประกบหาหกเจ็ดนะครับ เอานะครับ <laughs> นี่ครับหลวงพี่ก็จับหลักศูนย์ให้หลักสิบปอมนี่ท่านผู้ชมศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดโอ้ขัดศูนย์เก้าอีกตัวนะหลวงพี่นะ
งาน
เอาเอาครับ ตองวัดครับหลวงพี่
มาก
ชุดบนก็ยังเด่นสองสองเก้านะหลวงพี่เนาะ
สองเก้า
เก้านี่ให้อยู่หลักหน่วยเลยแหละครับอืม เอา งวดนี้หลวงพี่ นะครับ
ว่าผู้ใดงวดนี้
นะครับอืม
วันที่
สิบหกครับหลวงพี่ ทับสองเดือนสองครับ
คิดเนาะ
ครับ
อืม
ตัวใหญ่ได้หลวงพี่ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็นว่า อืม
ไปได้น้ำบ่
อืม
ไปได้เนาะเนาะ
อืมโอ้ยล่างสูงกับเก่ามากเลยเด้หลวงพี่
อืม อืม มา มา
บน
เก้ามา มาตัวเก่าแล้ว มาเก้ากับศูนย์นี่แหละเนี่ยเลขวิ่ง เนาะ
บนเก้ากับศูนย์
เก้านะ
ครับ
สุดเก่าเลยห้า หก เจ็ด
อืม จะมาบนมันบงวดเนี่ย
มาบน
อืม
ล่างมันสับไปแล้วมันบ่ออก
ครับ
ออกพี่เนาะ
ครับ
ชุดวงหนึ่งมันอยู่ชุดล่าง
แมน
ขึ้นมาสุดบน ก็จะได้ สองห้า
ครับ
สองหก หกเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด
อืมอ๋อ
คือเก้า
ชุดบนงวดนี้ได้ของชุดล่างงวดที่แล้ว
งาน
ครับ
ล่างเรียกล่างชุดชุดล่างเปลี่ยน
ครับชุดล่างนี่เปลี่ยนท่านผู้ชม
ล่างก็ดี สาม สี่
สามกับสี่
เก้า ศูนย์ หนึ่ง
อ่าอืมสามกับสี่เก้าศูนย์หนึ่ง ครับ
หนึ่ง สาม เก้า
สามเก้า
สามศูนย์
ครับ สามหนึ่ง อืม
สี่เก้า
สี่เก้า
สี่ศูนย์
โอ้ชัดเจนงวดนี้พี่น้องตัวหนังสือใหญ่มองชัดอ่า เขาแน่นอนงวดนี้เนาะหลวงพี่
เขา
<laughs> เอาตัวเน้นหลวงพี่แล้วก็ตัววิ่งเขียนให้นะครับผม อืม
วิ่งกันนี่ละ
เขียนวิ่งเส้นนี้เด่นตัวใดก็ขีดไอ้วงให้นะครับผมตัววิ่ง วิ่งเขียนตัวนี้นะครับหลวงพี่
วิ่งคือเก่าเนาะ
ครับ ตัวน้อยเพิ่นบ่ฮู้ว่าเขียนว่าหยัง เป็นตัวใหญ่แล้วครับวิ่ง อืม
วิ่งเนาะ วิ่งนี่แหละวิ่ง วิ่งเก่าเก่า
วิ่งเก้าบนวิ่งเก้า
เก่ากับศูนย์นี่แหละคือเก่าอืมอืม
เก้ากับศูนย์ ครับ
ประมาณตัวเจ็ดนี่เจ็ดนี่ไม่ได้อันนั้นเด้อ
อืม
ตัวมัดนี่คือ วงหนึ่งมันออกอย่างว่าเก้าเก้าเจ็ดเก้าเนาะ
บ่แม่นครับ
โอ้งวดก่อนพุ่น
งวดก่อนเก้าเก้างวดเมื่อกี้ศูนย์หกสาม
อืม
ศูนย์หกสามหลวงพี่
โอ้ยศูนย์หกสาม
แมนล่างออกศูนย์เก้า
นั่นแหละมันมันได้แต่สุดเก่าแล้วมันจำ
เออ
<coughs> ก็ถึง มักมักตัวนี้ตัวเก่าตัวงวดคูณ
อืม งวดเก้าเจ็ดเก้า
อืม
เอาวงนี่ เก้าเจ็ดโอ้ย เก้ามีอีกละหลวงพี่งวดเนี่ย
แม่น
ผมก็มักอยู่เก้าเนี่ย อืม บ่มีตัวร่องมาครับเนี่ยชุดบนเนี่ย
ลงมาลงมานี่แหละเนาะ ลงมากัน
อ่าร่องคือศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
มันหนีไปเลยดอกอืม
อืม
ส่วน
ชุดล่าง วิ่งตัวใดหลวงพี่ล่าง
อย่างสี่
เขียนวิ่งให้น้ำหน่อยครับ วิ่งสี่ สี่กับสามเลย
หมดนี่ วันศุกร์เนี่ย
วันศุกร์เลยหลวงพี่
อืมนี่เถอะหรอกนี่ เป็นรักเนี่ย ให้เขาเขาลองมาเลย
สามเก้าสี่เก้า วงสี่เก้าท่านผู้ชม อืมเอา เนาะ เป็นตัวงวดแล้วครับผม สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ครับ บน ถ้าวิ่งวิ่งเก้ากับศูนย์ นะครับ
เรา
อ่า เลขติดห้าหกเจ็ดนะครับเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ครับวงกลมให้ตัวเดียวคือเก้าเจ็ดนะครับตัวร่องคือศูนย์เจ็ดท่านผู้ชม นะครับถ้าวิ่งวิ่งเก้ากับศูนย์เด้อล่าง วิ่งสามกับสี่นะครับผม เลขติดเก้าศูนย์หนึ่ง สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับอันนี้เอาของงวดที่แล้วงวดเก่าท่านผู้ชม อ่า งวดเก่าก็คือล่างเก้ากับศูนย์มาด้วยกันนะครับหลักศูนย์ก็อยู่ให้อยู่หลักสิบ แม่นอยู่ครับ <coughs> แต่หลวงพี่ไม่ได้จับศูนย์เก้าเก้าศูนย์ <laughs> งวดนี้ชุดล่าง มาบนนี่
มาบน
เปลี่ยนแต่อ่าตาชุดล่างไอ้ของงวดนี้เปลี่ยนไหม
ตัวไหน
เอา
ตัวนี้เข้าตัวนี้ออกเปลี่ยนอยู่
อ่า ชุดนี้เปลี่ยนอยู่
ตัวนี้บ่ได้เปลี่ยน
อืม แต่ว่าชุดนี้เอาขึ้นมาบน
ว่ามัน ขึ้นมาบน
อ่าเห็นป่ะพี่น้อง ชุดนี้หลวงพี่ว่างวดนี้มาบน
มันออกหน้าลอตเตอรี่ให้เลย
สามสี่เก้า สามสี่เก้าแม่นบอกหลวงพี่
แม่นเก้าสี่สาม
เอ้า มันออกเก้าสี่สามเออเก้าสี่สาม อืมเอานะท่านผู้ชมเนาะ
เออแต่ว่า มันสังเกตสังเกตเลขช่วงนี้เป็นหยังเลข เลขมันคือไปออกแต่ทางหน้าลอตเตอรี่แท้
อ่า
นี่ล่ะบ่ทันแล้วมัน
เอาเข่ง
ต้องคัดกรองดีๆ
ต้องคัดด้วยหลวงพี่ คืองวดเก้าห้าหนึ่งอะเนาะโอ้งวดนั้นเป๊ะคักท่านผู้ชมสามตัว ให้หางเดียวเท่านั้น เอาเนาะพี่น้องละอันนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่น้องเด้อนะครับ ตรงๆแต่ผู้ใดกับกันหลวงพี่ก็ว่าให้กันกับตัวไว้แค่นั้นชุดบนชุดนี้ นะครับชุดล่างชุดนี้นะครับผู้ใดมักหน่อยโตหลวงพี่เพิ่นก็ย้ำบอกเด้อครับเด้อเอาตัวที่เน้นถ้าบนเก้าเก้าเจ็ดก็ศูนย์เจ็ด นะผู้ใดมักหน่อยโตล่างก็เอาสี่เก้าก็สามเก้า นะผู้ใดมักหน่อยโตนะพี่น้องเนาะบนจะได้หกคู่ล่างได้หกคู่ นะครับหลวงพี่ท่านเน้นเน้นให้ก็เน้นให้แค่นี้ นะครับท่านผู้ชม ชุดบนนะครับถ้าวิ่งวิ่งเก้ากับศูนย์ งวดนี้ไปบน เลขติดหาหกเจ็ดท่านผู้ชมแคปหน้าจอเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ วงกลมให้เก้าเจ็ดนะครับตัวรองศูนย์เจ็ด นะครับล่างวิ่งสามกับสี่ด้วยครับผมตัวติดเก้าศูนย์หนึ่ง สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งวงกลมให้เม็ดเดียวเหมือนกัน สี่เก้าตัวรองสามเก้านะครับแคปหน้าจอ นะครับผมเอากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่
อ่าเจริญพรเด้อ
สาธุให้ได้โชคได้มาแน่นอนหลวงพี่เนาะ
ค่ะสาธุค่ะ
พิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมตัวเลขของหลวงพี่ลึกลับงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะพี่น้อง ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ